เป็น ตามชื่อเลยนะแต่ว่า ก็รอคนเข้ามานะคะรอคนเข้ามาแต่ว่าเราไม่ได้แต่งนะคะ เราไม่ได้แต่งนะคะ รอค่ะรอคนเดี๋ยวเราเปิดโหมดแอนก่อน รอคนเข้ามานะคะเพราะว่า วันนี้ก็แบบ รอคนอยู่เนาะวันนี้ คือเราไม่ได้แต่งมานะคะวันนี้ ไม่ได้แต่งเป็นตัวอย่างเราไม่ได้แต่งนะคะทุกคน เราไม่ได้แต่งเลยนะ ทุกคนก็ไปแต่งกันได้เลยนะเรารออยู่นะคะอีก 2-3 นาทีเนาะ นี่ก็คือชุดที่เราซื้อมาแต่เราไม่ได้แต่งนะทุกคน เราแค่ให้ทุกคนแบบ ไปแต่งนะคะเหลือ1 นาทีแล้ว เหลือเพียง1 นาทีนะคะ เหลือ1 นาที สวัสดีคนดูในไลฟ์สดจัง2 คนเลยค่ะ มันยังไม่ถึงเวลานะคะทุกคน ซึ่ง map ที่เราจะทำเนาะก็ map ที่เราจะทำการประกวดนะคะก็ จะเป็น map ไหนดี map ที่ไม่ค่อยได้ไปอะค่ะ เดี๋ยวเราขอเลือก map แป๊บนึงนะมันจะถึงแล้วแหละเวลา map อะไรดี map Garden Wedding ละกันนะคะ เราสร้างแล้วนะคะทุกคนเราสร้างแล้วนะ เราสร้างแล้วนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แต่งมานะครั้งนี้เนาะ ที่เหลือก็แค่รอให้ทุกคนเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นประกวดชุด เฮ้ยทำไมไม่มีคนตรงคอนเซปต์เลยอ่ะ มันมีคนไม่ตรงคอนเซปต์ด้วยอ่ะ2 คน เฮ้ยเขาไม่ได้แต่งมาหรอ มีคนตรงด้วย2 คนนะคะ มายืนตรงนี้ ใครที่ยังไม่ได้ไปแต่งมานะคะก็ออกไปแต่งได้นะเดี๋ยวเราจะรอนะคะ ออกไปแต่ง ชุดยักษ์โจรค่ะที่มีคนขอมาเนาะ ออกไปแต่งได้เลยนะคะ ออกไปแต่งเลยค่ะในไลฟ์สดเราก็มีนะ ชุดยากจนค่ะเห็นไหมเพื่อนคนอื่นเขาก็แต่งมา <laughs> แต่ว่าเราไม่ได้แต่งเฮ้ยทุกคนไม่ได้ยินหรอเดี๋ยวเราปิดเปิดไมค์ใหม่ก่อน อ้าวมีสาวเข้ามาได้ด้วย คือแต่ละคนก็เหมือนมากแต่ว่าเราไม่ได้แต่งนะคะทุกคนอย่าเพิ่งขึ้นไปค่ะเดี๋ยวลองบันลงมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวลองมาถ่ายรูปกันค่ะ ยืนตรงนี้ค่ะมายืนตรงนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเราไปยืนกันที่อื่นดีกว่า ยืนที่เดิมเลยค่ะตรงนี้เนาะ ยืนเรียงหน้ากระดานเลยค่ะ มายืนเรียงหน้ากระดานค่ะ แล้วก็โพสท่าทางเลยค่ะโพสท่าทางให้แบบว่า ขอแบบว่า ให้คนดูในไลฟ์สดเขาเชียร์เราอ่ะ นี่เราใช้ท่านี้แหละ อ่าฮะ มาต่อแถวได้เลยค่ะมาต่อแถวได้เลยอ่ะ โพสท่าเลยค่ะทุกคนเราจะถ่ายแล้วนะ อย่าเพิ่งถ่ายรูปค่ะให้โพสท่าก่อนเร็ว โพสก่อนเร็ว เราถ่ายแล้วนะทุกคน อีกหนึ่งคนอ่ะควีนใช่ไหมน่ะ เราถ่ายแล้วนะคะ คือแบบเราอาจจะไม่ค่อยได้แบบว่า ได้ทำปก ของไลฟ์สดแล้วนะเราอาจจะไม่ได้ ทำปกไลฟ์สดอะเนาะ ทุกคนเดี๋ยวเราไป มาตรงนี้กันค่ะทุกคนมาต่อแถวรอเลยค่ะมาต่อแถวเลยนะ ต่อแถวอยู่ข้างล่างเลยค่ะ ต่อแถวเหมือนประกวดชุด เหมือนประกวดชุดเจ้าหญิง คนแรกก็มาได้เลยค่ะ คนแรกขึ้นมาเลยค่ะ คนแรก เขาคือใครเอ่ย เมษาเขาเข้ามาได้แล้วจ้า นี่ค่ะ เป็นคนแรกของเรา เฮ้ย เหมือนชุดเขาจะบักนะ นี่เป็นคนแรกของเราเลยนะคะ เราจะเลือกคนที่น่าสงสารที่สุดเนาะ ดูเหมือนว่าชุดเขาจะบักนะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับทุกคน นี่ค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้คนในดูในไลฟ์สดรู้สึกสงสารอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีคนขอมานะคะ แต่ว่าอันนี้ยังดูแบบว่ามีเงินซื้อเสื้อผ้าอยู่เลยอ่ะ ยังมีตังค์ซื้อเสื้อผ้าอยู่เลยอ่ะ เขายังดูมีเสื้อผ้าอยู่เลยนะทุกคน คนต่อไปเลยค่ะ ขอเชิญเมษาลงไปนั่งรอข้างล่างค่ะ คนต่อไปเลย เฮ้ย ใครเข้ามายังไงบ้างอ่ะ คนนี้นะคะ เขาชื่ออะไรเดี๋ยวเราดูก่อน ควีนเนาะ ควีนก็แบบน่าสงสารดูแบบ ดูเหมือนมากอ่ะ มาดูกันว่าใครจะได้นะคะ อ้าว ทำไมไลฟ์จบอ่ะ เราดูของตัวเองอ่ะ มาดูกันว่าใครจะได้นั่นเอง เราอาจจะยังไม่ได้อ่านมิ้นใน YouTube เนาะ เพราะว่าเราก็กำลังเลือกอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายกับเขาก่อน เฮ้ย คือบิงไอเขาจะทำเหมือนในของพี่อันนี่ปะ มันไม่มีอีโมจิไอ้นั่นไง มันไม่มีของ supporter เขาก็เอาอีโมจิธรรมดา เฮ้ย เขาก็แต่งได้เหมือนมากเลยนะ ควีนอะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าคนต่อคิวเยอะไหม เฮ้ย เยอะอยู่ เยอะอยู่ ใครที่แบบว่าขึ้นมาอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าเพิ่งออกจากแมปนะ ยังไม่ได้ฟังประกาศผลเลยนะคะ ไม่รู้อะว่ามีกี่คนที่ประกวดอะแต่ว่าก็เยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่ คนต่อไปเลยค่ะ คนต่อไปเลย ขอเชิญควีนลงไปนั่งพักข้างล่างเลยค่ะ เขาชื่ออะไรเนี่ย แสงฟางนะคะ นี่แสงฟาง อันนี้เป็นแสงฟางนะคะ หวังว่าทุกคนจะมานะ นี่เดี๋ยวถ่ายกันทำไมคนเข้ามารัวจังอะ เดี๋ยวเราขอดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ยทุกคนมันดูค้างเฮ้ยสองคนนี้อย่าขึ้นมาค่ะอย่าเพิ่งขึ้นมา อย่าเพิ่งขึ้นมาค่ะลงไปอยู่ข้างล่างก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาค่ะ เราจะไม่สนแล้วนะคนแบบเนี้ย ขอเชิญแสงฟังลงไปรอที่ข้างล่างเลยค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ คนต่อมาเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าเด็กอ่ะเฮ้ยแต่งมาได้น่าสงสารมากๆ ทุกคนเดี๋ยวเราอะ ไปที่อื่นดีกว่าดูสิตรงนี้มันมีแต่ใครก็ไม่รู้อะดีไหมเราไปที่อื่นไหม แต่ว่าเราจะไม่สนให้เขาเข้ากล้องหน่อยค่ะเข้ากล้องหน่อย ทุกคนเราขอสร้างแมปใหม่นะแล้วก็ทุกคนตามเข้ามาเลยนะ ใครที่ประกวดในแมปนี้แล้วก็ไปต่อได้เฮ้ย เขาเปิดไมค์ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราสร้างแมปใหม่ทุกคนตามเข้ามาเลยนะ ตามเข้ามาเลยนะคะพวกฝรั่งมัน มาป่วนอ่ะเดี๋ยวเราสร้างใหม่นะคะทุกคน สร้างแล้วนะทุกคน อันนี้คือเราสร้างแล้วนะคะ เราเปิดไมค์เลย เฮ้ยทำไมเขาเป็นแบบนี้คนฝรั่งอ่ะ ต่อคิวรอเลยค่ะต่อคิวรอเลยเนาะแล้วก็ ใครที่ประกวดแล้วก็ไปนั่งรอนะคะใครที่ประกวดแล้วไปนั่งรอเลยค่ะใครประกวดแล้วนั่งรอเลยนะใครที่ประกวดเสร็จแล้วอ่ะ คนเมื่อกี้ค่ะ มาถ่ายรูปก่อนค่ะคนเมื่อกี้มาถ่ายรูปกันก่อนค่ะเฮ้ยทำไมแบบมีคนมาประกวดเยอะจังอ่ะรู้สึกแบบดีใจอ่ะ คนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับเขาก่อน เดี๋ยวเราถ่ายก่อน <laughs> โอ๊ย เราถ่ายแล้วนะ เฮ้ยเขาใช้ท่าแต่ว่าเรายังไอ้นี่ไม่ได้เลย ไม่ได้ถ่ายอ่ะ เชิญคนต่อไปมาเลยค่ะเชิญคนต่อไปเข้ามาเลยค่ะคนต่อไปขึ้นมาเลยอย่าแซงคิวกันนะคะอย่าแซงนะ คนนี้นะคะเขาชื่ออะไร เอ้ยเหมือนพวกฝรั่งจะตามมาทุกคน โอ้ยทุกคนเราขออนุญาตสร้างห้องใหม่อีกครั้งนะคะเราขอสร้างใหม่นะ เดี๋ยวประกวดที่แมปใหม่เลยนะคะเราขอสร้างใหม่นะทุกคน คือบอกว่าเขามาป่วนกันทำไมอ่ะ เข้ามานะคะใครที่อยู่ในห้องนี้ เราขอสร้างใหม่นะเพราะว่ามีแต่พวกฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมแบบ เขามาป่วนกันอะวันเนี้ย เขามาป่วนกันทำไมอะ ทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหม ใครเข้ามาแล้วก็ไปยืนรอที่เวทีเลยค่ะ ใครที่ประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ลงมานั่งรอข้างล่างนะคะใครที่ประกวดเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้ ลงมานั่งข้างล่างค่ะใครที่ประกวดเสร็จเมื่อกี้นะ ใครที่ยังไม่ได้ประกวดนะคะไปหลังเวทีเลยค่ะไปข้างหลังเวทีเลยเดี๋ยวเราจะเลือกมาทีละคนนะคะไปยืนรออยู่ข้างล่างเลย เฮ้ยไม่ใช่สิไปยืนอยู่แบบข้างหลังเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเลือกมานะ ไปยืนรออยู่ ข้างหลังเราอ่ะสองคนเนี้ยค่ะ คนนี้ด้วยอ่ะ เอ้าเมษาเขามาทำไมอ่ะไม่เป็นไรให้เขาประกวด เดี๋ยวเราเลือกมาเลยนะคะเดี๋ยวเราเลือกมาแป๊บนึงเราดูก่อน เชิญมิส ซุรุอะไร เชิญเยจีมาค่ะเราเชิญมาเยจีมาเลยค่ะนี่ค่ะก็เยจีเนาะ นี่ก็คือเยจีนะคะ คนที่อยู่ข้างหลังเตรียมท่าทางรอได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเยจีนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราอาจจะไม่ได้เปิดแมปเล่นกับทุกคนเราอาจจะไปส่งของให้กับคนที่ชนะนะคะ หุย แต่ละคนก็แบบว่าได้แบบทำได้สม ทำได้แบบว่าเหมือนมากเลยอะแต่ละคนแต่งได้แบบ คนรออยู่เยอะเลยนะ อ่ะคนต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวเราเลือกแป๊บหนึ่งเชิญเยจีลงไปนั่งพักข้างล่างค่ะ อันนี้ค่ะย่าเนี่ยคนนี้ค่ะผมสีดำคนนี้เลยอ่ะคนนี้ มาค่ะ ทำไมวันนี้มีแต่คนมาป่วนนี่ก็ไม่รู้อ่ะนี่ค่ะ คนแรกไม่ใช่คนแรกสิ เขาไม่แสดงอะไรเลยเหรองั้นก็ลงไป พักข้างล่างเลยค่ะ เขาแสดงแล้วเขาแสดงแล้วนี่ไง นี่เขาแสดงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกมาทีละคน คือเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะจริงๆอะ บางคนแล้วก็อ่านได้แหละ สวัสดีคนดูในไลฟ์สดทั้ง4คนเลยนะคะ คนต่อไปเลยค่ะขอคนต่อไปเลยค่ะเชิญลงไปนั่งพักรอเลยนะคะคนต่อไปเดี๋ยวเราเลือกก่อน ไฮลารีค่ะไฮลารีคือเข้ามาประกวดเกือบทุกครั้งเลยอะ ไฮลารีค่ะ นี่ค่ะไฮลารี นี่ ตอนนี้ก็ มีคนเข้ามาป่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็เลยต้องรีบจัดนะ ตอนนี้เหลือ4คนข้างหลังใช่ไหมคะ นี่ก็คือฮารารีของเรานั่นเอง เฮ้ยตอนนี้กี่นาทีแล้วนะ17คนต่อไปได้เลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการโดนป่วนมากเนาะ คนต่อไปเลยค่ะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาโดนป่วนเนาะ เดี๋ยวเราเลือกแป๊บหนึ่งโอ้ย เมษาค่ะ เมษามาเลยค่ะเราก็แบบชอบหลง นี่ค่ะ คุณบิงไอซ์คือแบบ เขาพิมพ์อะไร คนต่อไปเลยไหมไม่เดี๋ยวให้เขาแสดงแบบ ความสามารถอะไรอย่างนี้นะคะเหลือ3คนใช่ไหม อุ๊ยทำไมเขารวยอ่ะเมื่อกี้อ่ะทำไมเขารวย ให้คนต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องให้โดนป่วนนะคนต่อไปเดี๋ยวเราจะเลือกแป๊บนึง คนนี้ค่ะ ไอ้เต้ามิกกี้ เอาสองคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ คนสุดท้ายแล้วนะคะ คนสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับเขาก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่านานมากนะคะทุกคน คนที่อยู่ข้างล่างก็นั่งพักรอค่ะ นี่คนนี้นะคะก็ เป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ คนที่มาประกวดอ่ะ เราจะโดนป่วนไหมอ่ะทุกคน เราต้องโดนป่วนอีกแน่เลย มายืนเรียงหน้ากระดานได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะถ่ายรูปใหม่เนาะ แต่ว่ามันมีคนมาป่วนอะไรเงี้ยด้วย ไม่ถ่ายรูปดีกว่าเราจะเลือกเรานะทุกคน ก็เลือกคนชนะตอนนี้เลยแหละ แสดงความสามารถหรือว่าให้แบบเราสงสารเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกนะ เราจะเลือกคนชนะแล้วก็ทำการไปส่งของขวัญนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเลือกนะคะ แต่ละคนก็จะแบบว่าน่าสงสารอยู่นะ แต่ละคนอะตรงคอนเซปต์อยู่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้าง เฮ้ยทุกคน <laughs> เราเลือกเลยดีไหม เราเลือกเลยนะคะ ใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะเลือกมา2คน คนแรกนะคะก็คือไฮลารีค่ะ แต่ว่าทุกคนน่าสงสารอยู่นะ เดี๋ยวเราเลือกใหม่แป๊บนึงนะคะ แต่ละคนคือแบบว่าน่าสงสารมากๆอ่ะ เฮ้ย เราให้ใครดีอะ แต่ละคนก็บอกว่า น่าสงสารกันทุกคนเลย แต่ว่าเราจะเลือกมา2คนนะคะ
แต่ว่าเราจะเลือกมาสองคนนะคะ
เฮ้ยคนอังกฤษอ่ะนิสัยไม่ดีเลย ยังจะเปิดไมค์ด้วย ทุกคนเราเลือกแล้วนะคะ เราไม่สนเลยแหละว่าเขาจะ ไฮลารี่นะคะคือที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราไปหาที่สองกัน เอานี่เราเอาคนเดียวดีกว่าก็คือไฮลารี่นะคะ หรือว่าเรา เลือกคนอื่นดีอะ หรือคือแต่ละคนน่าสงสารอยู่นะ เฮ้ยน่าสงสารอยู่ เดี๋ยวเราเลือกสองคนดีกว่าเนาะ ไฮลารี่ก็ ไปแล้วนะคะหนึ่งคนต่อไปก็จะเป็นคนที่น่าสงสารคนที่สองนะคะเราก็จะเลือกมาแล้วก็ส่งของให้เลย เฮ้ยมันมีความแบบ ไม่รู้เลยว่าจะให้ใครดีอ่ะมีความเลือกยากแต่ว่ามันต้องเลือกแล้วอ่ะ เอ้ยร้องไห้กันเต็มเลย ร้องไห้กันเต็มเลยสร้างห้องใหม่ไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราต้องเลือกนะทุกคน เอ้ย งั้นเราให้คนนี้นะคะเนี่ยคนนี้เลยนะ เราอ่านชื่อเขาไม่ออก คนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราติดตามเขาไว้ก่อนทุกคนเราออกไปส่งของขวัญก่อนนะคะ เดี๋ยวเราแบบติดตามใหม่ ทุกคนเดี๋ยวเราออกไปส่งของขวัญให้ผู้โชคดีก่อนนะ เขาไม่ใช่โชคดีหรอกคือเขาได้นะคะทุกคนเขาแต่งได้น่าสงสารเนาะ เดี๋ยวเราไปหา ไปแบบส่งของขวัญให้เขากันอันนี้อะไร อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราส่งเลยนะทุกคนเราส่งให้ดูเลย แล้วก็ใครที่ไม่เชื่อว่าเราส่งนะคะนี่ของขวัญที่เราส่งไปเนาะ เนี่ยที่เราส่งไปให้นะคะแต่ว่าเนาะ เดี๋ยวเราหาผู้โชคดีแป๊บนึงนะคะ ไม่ใช่ผู้โชคดี หาชื่อเขา ทำไมเราหาชื่อเขาไม่เจออ่ะ เราหาชื่อเขาไม่เจอเฉยเลยทุกคน คนแรกนะคะที่ได้ไป เฮ้ยพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ประกวดนะคะเพราะว่า เราไม่ได้แบบประกวดใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเลือกแบบหนึ่งเนาะ ให้เขาอันไหนดีนะ เป็นอันนี้แล้วกัน เป็นรองเท้าแล้วกันนะคะให้รองเท้านะ เฮ้ยเราพิมพ์ผิดตลอด กิจกรรมใครที่ไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะแต่เราก็จะมาจัดให้อยู่เนาะแต่ว่า ไม่รู้ว่าใครจะเหมือนมากที่สุดนะคะก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นลุคอะไรนะคะ ในการประกวดต่อไปนะ ประกวดชุด เราอาจจะพิมพ์นานหน่อยนะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ คนต่อไปนะคะ คนต่อไปเป็นคนนี้นะคะ ใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราส่งให้คนนี้ก่อนก็ต้องต่ำกว่า1,000โอ้โห ทำไมแบบว่า เขา เอ้ยทำไมเขาบอกว่าแพงนังอะให้อันนี้นะคะพิมพ์แล้ว เราส่งไปให้ผู้โชคดีแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยตอนนี้คือตังเราไปหมดแล้วอะเราต้องไปเก็บตัง ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ